เป็นกำลังใจให้สำหรับ ลูกๆทุกๆคน ที่เดินตามฝัน ในวันที่สำเร็จแล้วพอบ่ได้อยู่นั่งครับ เช่นผมคือกันครับ คิดฮอดพอผู้ก่อสร้าง คิดฮอดพอผู้ก่อตั้ง สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำแต่เสา อดทำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ ลูกอยู่ดี กินดี ในก้าวยา พอขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่าทุกข์ล้มลุกคุกคลานนานปี จนฮอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ นอนบ่มีพ่อ ร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ย่ามใดพ่อ ดี เอ็น เอ พ่อสิโอบกอด ย่ามใดคิดฮอด สายเลือดนักสู้ก็ยังส่งขีดล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนพอ จุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแต่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเห็นพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฟังอยู่ใน ดี เอ็น เอ คิดฮอดพ่อเด คิดฮอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเฮ็ดใด ละเด้อ เป็นกำลังใจให้สำหรับ ลูกๆทุกๆคนครับ ในวันที่เดินตามฝัน สำเร็จแล้วพอบ่ได้อยู่นำครับ เช่นผมคือกันครับ มาหอดเส้นชัยแล้วพอบ่ได้อยู่นำ สู้ต่อไปครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนพอจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกอยู่
สายเลือดนักสู้ ดี เอ็น เอ ของคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ลูกไส้ลาพอสงกรานต์แม่สุภาพนะครับ มายามปียน้อง
คิดหอดพอผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเวียนแพง
แม่
มาหอดเส้นชัยเราพอบ่ได้อยู่นำปีกายเขากับมาหนีนี่เนาะ
เรา ฤดูกาลก่อน
แม่นครับจำได้
ฤดูกาลก่อนข้ามมาอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ ครั้งแรกได้มอบบ้านโครงการหนึ่งมอบบ้านไปแล้วสามหลังนะครับให้กับผู้ยากไร้รอบนี้สามหลังในหัวหน้ารอบนี้ก็ได้
โอ้สาธุ
เออมอบอีกสามหลังและสิ่งสำคัญที่สุดงานวันนี้เป็นการทำบุญเพื่อหาทุน ซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมแซมเตียงผู้ป่วยติดเตียงนะครับเตียงโรงพยาบาลทั้งอำเภอนำร่องทางบุรีรัมย์และมีซีซั่นสองอีกนะครับวันที่อะไรผมผมก็ลืมมาอย่างนะครับอยู่ที่โรงน้ำตาลนะครับโรงน้ำตาลบุรีรัมย์
รอรอรอเขาใน YouTube อีกมั้ยครับ
โอ้ย
โอ้ติดตามตลอด
หูจักว่าตัวแล้วก็เสียคือเก่าแล้วหัวหน้า
ขอบคุณหลายๆครับตัวจริง
ขอบคุณพระเดชพระคุณอาจารย์เลิศศักดิ์วราสโกนะครับ
ครับ
ประธานวัดป่า อัมพวันคุณานุสรณ์
หลายคนติดตามทางโซเชียล
หัวหน้า แมน
ครับเมื่อนี้ขอบคุณไปยังเสียตอน้ำในห้างนะครับในห้าง นะครับเศรษฐีหน้าลาวเรคคอร์ดนะครับเจ้าของค่ายเพลงศิลปินน้องออร่าแล้วก็หลายๆคนนะครับวันนี้มาให้กำลังใจดีใจครับวันนี้อยู่น้ำกันจะสอดแจ้งนะพี่น้อง
นี่ไอ้ยา ครับ มามือนี่หัวหน้า มามือนี้สาวน้อยบอลโจปีที่แล้วก็เป็นได้มอบอ่านไหนก็ปีกับน้องน้ำนะครับและปีนี้หลายผู้หลายคนมาเพราะท่านได้ทำบุญนะครับเพราะนั้นเราจะให้พระเอกน้อยครับลงไปหาพี่หาน้องไปพี่เปาพาทีมงานเขาลงไปหาพี่หาน้อง
ครับ
ไม่ใช่การเลี่ยอะไรแต่เป็นการเชิญชวนพี่น้องทุกท่านครับรวมทำบุญ
แมนครับ
มีบาทมีเบียร์มีสิบมีเศร้าทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับวัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์ร่วมซื้อเตียงซ่อมเตียงสร้างเตียงให้กับผู้ป่วยติดเตียงและซื้อข้าวสารอาหารแห้งครับให้กับผู้ยากไร้
แล้วแต่กำลังศรัทธาเด้อครับเด้
เนี่ย
อ
วันนะมืออื่นงานเอาคิ้วเข้าบนันก็สวยๆพระอาจารย์บอกว่าสีส่วนเกี่ยวเข่าอยู่หลังเวที
ครับ
ด้านข้างเวทีพระอาจารย์ เห็นเข่าไว้พร้อมในด้านหลังนี่ไว้แต่แจกผู้บ่มีกิน
เนาะ
เออแล้วก็เพิ่นเอ่อเฮ็ดไปอีกแปลงหนึ่งสิบเอ็ดไร่
ครับเอาโมยังไหลครับพี่น้องครับร้องเพลง
เออ เอาเฮ็ดบุญ